ถามว่าถือทองระยะยาว ตอนนี้ดีไหม ผมอยากจะเล่าอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่าเอ้ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีเคยได้ไปฟังจากสักหลายๆที่เนาะบอกว่าเฮ้ยถ้าซื้อทองเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเฮ้ย มูลค่าเนี่ยโตขึ้นมาหลายเท่าเลย แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า ผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคตนะครับ วันนี้คุณมาซื้อทอง 30,000 วันหน้าอาจจะเหลือ 20,000 10,000 ก็อาจจะเป็นได้ ผมก็เลยแค่อยากจะบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงควรจะตัดสินใจแล้วก็ศึกษาการลงทุนให้ชัดเจนเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าทองคำเนี่ย มีความน่าเชื่อถือเนาะมีเป็นสินทรัพย์ที่เอาไว้ back ของค่าเงินต่างๆ ในเงินสำรองระหว่างประเทศอย่างเงี้ยก็จะมีสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ทองคำเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยแตกต่างกันในแต่ละปีด้วยเช่นกันหรือแต่ละช่วง แต่ว่าถามว่าทองคำจะไปได้ไกลกว่านี้ไหม ถ้าในระยะสั้นอาจจะมีโอกาสที่จะสูงขึ้นได้ แต่ในระยะยาวผมก็บอกไม่ได้ว่ามันมีโอกาสที่ราคามันอาจจะลงไปมากกว่านี้ก็ได้ หรืออาจจะสูงขึ้นไปมากกว่านี้ก็ได้ คือไม่อยากจะฟันธง แต่ถ้าถามว่า เอ้ย แล้วถามว่าถ้าออมทองได้ไหม หรือ ในทองคำเนี่ยควรจะอยู่ในพอร์ตการลงทุนด้วยหรือเปล่าเงี้ย ถ้ามองในเรื่องของการเก็บออมเก็บลงทุนเนี่ย ในการเก็บ DCA ระยะยาวเนี่ยในทองคำถามว่าทำได้ไหมทำได้ เพื่อเป็นการสร้างวินัยทางการเงิน แต่ถามว่าเราจะต้องเก็บตลอดไหมต้องซื้อทุกเดือนไหม อันนี้แล้วแต่ แต่ผมแนะนำว่าเราควรจะมาเก็บ timing นิดหน่อยก็ได้ครับในส่วนของที่เป็นแบบจังหวะที่ทองลงมาเยอะๆ ราคาลงมาเยอะๆ เราอาจจะซื้อเพิ่มอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะไม่ต้องแบบ DCA แบบจ๋าๆก็ได้ แต่ถ้าสมมติคุณต้องการสร้างวินัยทางการเงิน แล้วก็แบ่งเงินสัดส่วนทางการเงินออกไปแล้วว่าเฮ้ยคุณจะซื้อทองแค่ 5% 10%เนี่ย อันเนี้ยทำ DCA ต่อไปเรื่อยๆได้ แต่ถ้าสมมติบอกว่าเอ้ย 100%เป็นทองเลยเนี่ย ผมว่าอาจจะเริ่มเป็นความเสี่ยงในการลงทุนด้วยเช่นกันเนาะ เพราะวันหน้าจะมีโอกาสที่ทองร่วงลงมาได้ 5% 10% 20% ก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตอนขาขึ้นเราไม่ว่ากันหรอก แต่ตอนขาลงเนี่ยเจ็บหนักเนี่ยตัวใครตัวมันนะผมก็เลยอยากจะบอกว่าปกติเนี่ยในการที่จะเลือกพอร์ตทองเนี่ยเข้ามาอยู่ในพอร์ตการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่ผมอาจจะใช้อยู่ที่ประมาณสัก 5-15% แล้วแต่ว่าพอร์ตการลงทุนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง และสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นยังไงคำถามคือถ้าสมมติว่าในตลาดเนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาหุ้นมันจะลงได้หรือมีวิกฤตทางด้านการเงินเนี่ย บางทีราคาหุ้นมันจะลง หรือแม้กระทั่ง อัตราดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้อเนี่ยมันจะขึ้นเนาะ พอดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้อมันขึ้นเนี่ยต้นทุนทางการเงินของบริษัทเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น พอ ต้นทุนของบริษัทเพิ่มมากขึ้นเนาะกำไรสุทธิเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงนะครับในส่วนของราคาของหุ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะตกลงได้ด้วยเช่นกันนะครับพอส่วนเนี่ยพอหุ้นมีโอกาสที่ตกลงหรือมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นหรือเงินเฟ้อมันเพิ่มมากขึ้นมันก็ทำให้หุ้นลงเนาะพอหุ้นลงเนี่ยเรามีโอกาสที่ขาดทุนหรือมันเจ็บหนักได้อย่างที่เราเล่าไปแล้วในคลิปก่อนๆแต่ว่าประเด็นคือถ้าเราถือทองอยู่ในพอร์ตนะแล้วคิดว่าตลาดมันไม่ค่อยดีนะครับ หุ้นมันลงทองมันมีโอกาสที่จะขึ้นได้พอถัว balance พอร์ตมาแล้วอ่ะเอามาแบบ ถัวกันแล้วอ่ะระหว่างหุ้นกับทองคำเนี่ยมันก็ทำให้พอร์ตของเราเนี่ยมันไม่เจ็บหนักเกินไปหรือมีโอกาสที่จะสร้าง return ได้มากกว่ากองปกติได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนใหญ่ผมก็อาจจะถืออยู่ที่ 10-15% ของพอร์ตโดยรวมนะครับหรือถ้าสมมติใครบอกว่าเอ้ยฉันถนัดทองคำ เราก็อาจจะถือสัดส่วนที่มันมากกว่านั้นแต่ก็ทองคำก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์เสี่ยงสูงตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าใครที่ถือเนี่ยก็อยากให้ตัดสินใจในการซื้อที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ติดตามตลาดด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ทองคำเนี่ย นอกจากการซื้อทองคำปกติเนี่ยเราจะซื้อยังไงได้บ้างมีทั้งทองคำแท่งทองรูปพรรณใช่ไหมแล้วก็ทองคำรวมนะหรือ ETF หรือกองทัสในกองทองคำต่างๆเนี่ยเราก็จะถือกองทองยังไงได้บ้างนะครับประเด็นคือเราจะถือทองเป็นแท่งไหม หรือเราจะถือกองทุนดี ผมอยากให้มองอย่างนี้ว่าสมมติเราจะถือทองคำแท่งใช่ไหมมันก็จะมีตั้งแต่ 91 96 99 ใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ของทองคำแต่ว่าในส่วนพวกนี้ก็จะมีส่วนของราคา discount ลงมาแล้วก็มีส่วนของค่าบล็อกค่าถือครองโน่นนี่นั่นนะที่ถือมาเป็นทองมือสองอะไรเงี้ยก็จะมีส่วนต่างของราคาพวกนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งถ้าเราจะซื้อเราก็ต้องมั่นใจว่าเราถือไปแล้วแล้วมันจะคุ้มค่าเนาะค่าธรรมเนียมค่าต้นทุนทั้งหลายที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย ถ้ามันราคามันไม่ได้กระโดดขึ้นไปขนาดนั้นการถือทองบางทีอาจจะไม่คุ้มนะครับถ้าสมมติเราเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยบางทีการถือทองคำแท่งอาจจะบวกลบเลยนะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าแต่ถ้าราคามันกระโดดไปเยอะๆหรือถือครองมาหลายๆปีมากๆอย่างเงี้ย เช่น บางพี่บางคนเนี่ยที่ผมรู้จักเขาบอกว่าพี่ซื้อตั้งแต่ทอง 18,000 อ่ะปัจจุบันนี้ทอง 30,000 พี่เสียดายมากเลยที่ไม่ได้ซื้อตั้งแต่ 30,000 ทุกพี่ขายไปตั้งแต่ 22,000 แล้วคิดว่าแค่ 4,000 ต่ออันอ่ะก็คุ้มแล้วแต่ถ้าสมมติพี่ถือมานานกว่านั้นจนถึงมาขายปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะได้ผลตอบแทนเป็นเท่าหนึ่งเลยนะครับก็แล้วแต่ว่า policy หรือว่านโยบายในการลงทุนของแต่ละคนเป็นยังไงหรือ พอใจในผลกำไรที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็อย่างที่อีกแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีเราไม่ต้องถือทองแบบซื้อเป็นทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณหรืออะไรก็ตามเราอาจจะซื้อกองผ่านทางกองทุนรวมนะครับที่ลงทุนในทองคำก็ได้นะครับก็จะใช้เงินจำนวนที่อาจจะน้อยกว่าแต่ก็มีผลกำไรหรือขาดทุนเพิ่มมากขึ้นด้วยได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็บางกองที่ถือในทองคำเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่ามีการปกป้องความเสี่ยงของค่าเงินด้วยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมี มีความผันผวนของค่าเงิน แล้วก็ผลประกอบการย้อนหลังเนี่ยของกองทุนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องกองทุนอีกด้วยเช่นกัน ถ้าเราเก็บเงิน ลงทุนในทอง เป็นเงินลงทุนในระยะยาวนะครับ ถ้า Market Timing ได้ก็ทำแต่ถ้าทำไม่ได้แล้วก็คิดว่าจะเป็นเงินที่แบ่งเป็นสัดส่วนของการลงทุนระยะยาวแล้ว คุณก็สามารถ DCA ต่อๆไปได้ เป็นส่วนหนึ่งในพอร์ตการลงทุนของภาพรวม แล้วถ้าคุณมีวินัยทางการเงินที่ดีเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เงินเติบโตได้ด้วยเช่นกันนะครับ